สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม Wanoi เกมเมอร์ คลิปนี้ผมจะมารีวิวเกม Risk System กันนะครับ เกมยานยิงแบบ Shoot 'em up ที่มีบางสิ่งที่ไม่เหมือนใคร เกมนี้ไม่มีอะไรแบบเดิมๆ เพราะมันมีกฎของตัวเอง เกมนี้มีลงให้กับเครื่อง Switch PS4 Xbox One และก็ PC นะครับ Risk System ไม่ใช่เกมอาร์เคดทั่วๆไป อันที่จริงแล้วมันไม่ได้ท้าทายคุณจริงๆ ด้วยเครดิตที่จำกัดหรืออะไรที่ซับซ้อนเลย แต่เราได้รับการปฏิบัติด้วยการเปิดการเล่าเรื่อง เพื่อแนะนำให้เรารู้จักกับอลิส ซึ่งได้รับมอบหมายให้กอบกู้โลกหลังจากที่รู้ว่าเธอมีภูมิคุ้มกันต่อการบุกรุกการควบคุมของปรสิต เป็นเรื่องดีที่เธอบังเอิญได้เป็นนักบินที่ยอดเยี่ยมด้วย เพราะบอสหลายตัวที่เจอนั้นบังเอิญเป็นสหายเก่าของเธอที่ถูกปรสิตควบคุม เรื่องราวอาจจะไม่สมเหตุสมผลเท่าไหร่ แต่มันก็ยังเจ๋งอยู่ดีอะนะ ก่อนและหลังภารกิจจะมีแอนิเมชันหน้าตาตัวละคร การนำเสนอแบบพิกเซล แม้ว่ามันจะมี cutscene แบบนี้ไม่ยาวนัก ระบบการเล่นของเกมเป็นไปอย่างรวดเร็ว ขับยานยิงวิ่งผ่านดงกระสุนนรก หาทางไปหาบอสให้จงได้ น่าเสียดายที่แต่ละด่านนั้นสั้นเอามากๆ จุด checkpoint ที่มีให้ก็เพียงจุดเดียวคือก่อนการต่อสู้กับบอส แต่มันก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรมากมาย ธีมของด่านโดยรวมมีการเปลี่ยนแปลง แต่ถ้าสังเกตดูจะเห็นรูปแบบของศัตรูที่จำกัด การออกแบบศัตรูระหว่างเลเวลไม่หลากหลาย ศัตรูจะมาในลักษณะเป็น wave ซ้ำๆ ก็หมายความว่าหลังจากเล่นไม่กี่ครั้ง เราก็จำ pattern ได้โดยง่ายแล้ว เคล็ดลับเกี่ยวกับเกมนี้คือมันไม่มีปุ่มยิงแบบเดิมๆ แต่ยานของเราจะยิงโดยอัตโนมัติ หากมีศัตรูอยู่ข้างหน้า ช่วยให้เรามีสมาธิกับการหลบหลีก นี่อาจเป็นการออกแบบที่ดีก็เป็นได้ เพราะพลังกระสุนจะดีขึ้นก็ต่อเมื่ออยู่ใกล้กับกระสุนของศัตรู การเข้าใกล้อันตรายยังช่วยให้เบรกเกรดเต็มเร็วขึ้น ซึ่งทำให้เกิดการโจมตีแบบเคลียร์หน้าจอ มันใช้ได้ดีในเวลาจวนตัวหรือเอาไว้สู้กับบอส เราจะมีพลังชีวิตอยู่ 3 แต้มที่สามารถเติมได้ในระหว่างด่านโดยการฆ่าศัตรู บอสด่านท้ายๆค่อนข้างยากและเกมนี้เราอาจเล่นจบได้โดยไม่ถึงชั่วโมง Risk System เป็นเกมยานยิงที่สนุกนะ การเผชิญหน้ากับบอสที่สนุก แม้ว่ามันจะซ้ำซากและการขาดเครดิต จะทำให้เราต้องกระโดดกลับเข้าไปและลองอีกครั้ง ลากันตรงนี้นะครับ หากเพื่อนๆไม่อยากพลาดคลิปรีวิวดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง Wanoi เกมเมอร์กันนะครับ สวัสดีครับ